สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว เราชนะ กลุ่มเปราะบาง เช็คด่วน ลงทะเบียน 3,500 บาท รับเงินเยียวยาโควิด 2 เด้ง เราชนะคลังยืนยัน กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุคนพิการ ลงทะเบียน 3,500 บาท ผ่าน www.เราชนะ .com รับสิทธิ์ 2 เด้ง เงินเยียวยาโควิดรอบ 2 ความคืบหน้ามาตรการเราเยียวยา ของรัฐบาลที่เป้าหมายเพื่อบรรเทาผลกระทบให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ หรือเยียวยาโควิดรอบ 2 ด้วยการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละ 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน รวม 7,000 บาท ที่กระทรวงการคลังจะเสนอให้ที่ประชุม คณะรัฐมนตรี วงเล็บครม.พิจารณาในวันที่ 19 มกราคม 2564 แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาโควิดรอบ 2 เดือนละ 3,500 บาท จากมาตรการเราชนะครั้งนี้ จะรวมถึงประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง 2 กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มผู้สูงอายุวงเล็บอายุ 60 ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้พิการ เบื้องต้นกระทรวงการคลังเห็นว่าผู้สูงอายุและผู้พิการที่ต้องการรับสิทธิ์เงินเยียวยา 3,500 บาทต่อเดือน จากมาตรการเราชนะ จะต้องลงทะเบียนผ่าน www.เราชนะ.com กลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียน จะต้องไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามดังนี้ 1. อายุไม่ครบ 18 ปีบริบูรณ์ 2. กลุ่มข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ 3. กลุ่มผู้มีรายได้สูง 4. แรงงานที่ได้รับสิทธิ์จากประกันสังคม แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังยืนยันว่า กลุ่มเปราะบางที่ได้รับสิทธิ์เราชนะจะไม่ถูกตัดสิทธิ์เงินช่วยเหลือที่รับความช่วยเหลืออยู่เดิมแล้ว เพราะเป็นคนละวัตถุประสงค์กันกล่าวคือ ผู้สูงอายุยังคงได้รับเงินช่วยเหลือเบี้ยผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน คนพิการยังได้รับเงินช่วยเหลือเป็นเบี้ยเลี้ยง 800 บาทต่อเดือน เท่ากับผู้สูงอายุและผู้พิการที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง ที่ไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามที่กำหนด จะได้รับเงิน2เด้งจากรัฐบาล คือสิทธิ์จากเราชนะ และสิทธิ์จากการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางจากรัฐบาล หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผม สวัสดีครับ